สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บลูกเชอรี่นะคะ
Sollst nicht essen, sollst pflücken.
พอดีว่า เราจะกลับเมืองไทยพรุ่งนี้ค่ะเราก็เลยจะมาเก็บ
Mit Stiel. Mit,
ลูกเชอรี่ค่ะ
immer mit. Mit.
เราจะเก็บลูกเชอรี่ไปฝาก
Ja.
น้องชายที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้กำลังต่อบันไดค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วงนะคะรอดูตอนต่อไปค่ะไม่รู้ว่าใครจะขึ้นนะคะ ดกมาก
เลือกเอาเด้อ สุกมากๆอย่าเอาเด้อ ตาอยู่แค่นี้นะ มันสุกเยอะมันก็เลย มันยังเก็บมาเลือกเอาข้างล่าง หักมาหักมาเลือกเอาข้างล่าง เอาวะ
Infection.
ดูค่ะทุกคน เยอะมาก มีใครอยากกินไหมคะ
ขอจ้า
แต่ว่า
ตกจืด
ไอ แมงกิน เก็บตั้งนานเพิ่งได้แค่นี้แหละ
เบิ่งเลยว่าแมงกิน เบิ่งเลยว่าแมงกิน
อะไรกินนะ
เบิ่งเลยว่าแมงกิน มันมีหัว
อือฮึ อ่ะ
อย่าง
ทาย
บ่เห็นหน้า เอา เอา อุ้ยเอาไกลๆมาพร้อมกว่า
อืมฝีมือใครเนี่ย
โอ้ ก็ไม่ใช่มัน
อร่อยมากค่ะทุกคน เมืองไทยไม่มีนะคะ ที่เมืองไทยเราแพงค่ะ เก็บสดๆค่ะ ขึ้นเครื่อง9 โมงเช้าก็เลยมาเก็บตอนเย็นวันนี้นะคะ เป็นต้นของเพื่อนบ้านนะคะ พอดีว่า พี่สาวเขา มาขอให้ค่ะ เขาให้มาเก็บเอาฟรีเลยค่ะ ก็เลยได้มาเก็บของเขานะคะ ที่จริงไม่ได้รู้จักเจ้าของบ้านเลยนะคะ เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านดูค่ะ พากันมาเก็บ แต่ก็บอกเจ้าของไว้แล้วนะคะ พี่สาวบอกไว้แล้วค่ะ คิดว่าน่าจะ ตะเข่งเดียวน่าจะพอแล้วมั้ง
โอ้ฉันร้อนมากนะ
เอาเหรอลูก
ใช่ครับมันเอา
เอา
ร่วง เก็บไม่ถูกไม่รู้จะเอาลูกไหน
ไม่ตกใจแล้ว
อย่างนี้
จะถามว่าอันนี้หอยใคร ไม้ไม้เนี่ยคือ ก็เลยบอกว่าอย่าไป พูดกับพี่ใครว่าหอยใคร
ระวังนะมานี่ก่อนนะ ตรงนี้เยอะ
Ja.
น้อยแฟติก เลือกกินไม่ถูกค่ะทุกคนมันเยอะ
Ja, ist da. Da.
อย่า เจ็บมืออยู่นะคะทุกคนแต่ว่า มาปีนต้น เชอรี่ค่ะ ได้หนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ มันหวานมากค่ะทุกคน กินที่ต้นนะคะ ค่ะ มันร่วงทิ้งหมดค่ะทุกคนเสียดายมาก อุ้ย ร่วง พอแล้วมั้งลูก เพราะว่าจะเอาขึ้นเครื่องไม่อยากจะเอาไปเยอะ เอาไปพอแบบว่า ให้น้องชายได้กินนะคะ ที่เมืองไทยเราไม่มีเนาะ อยากให้ญาติได้กินมั่ง แมงค่ะ ไม่ทันแมง นั่งในหลังคานะครับคุณ ถ้าหลังคาร่วงก็คือ ไม่อยากวาดภาพค่ะ อร่อยมากค่ะ ไก่น้อยว่าจะเอา สตรอเบอรี่ไปด้วยนะคะแต่ว่าสามีไม่ให้เอาไปกลัวมันจะเละ สรุปก็คือได้แต่ ลูกเชอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ไม่ได้นะคะ สามี ไม่ให้เอาไปค่ะ หวานมาก อันนี้ต้นองุ่นนะคะทุกคน ต้นองุ่นค่ะ มันยัง เพิ่งเกิดนะคะยังไม่โต เนี่ยค่ะ ต้นองุ่นนะคะต้นองุ่นเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นเครือนะคะ ต้นองุ่น หลังจากที่เราไปปีนมาแล้ว
Sie alle mitnehmen oder ganz Oma Opa geben?
ก็คือได้มาแค่นี้แหละค่ะ
Hä?
Was?
Hat Oma auch paar geben oder nicht?
เอาไว้นี่
Nee.
บ่แบ่ง
พอโอมา อย่าแกนเหรอ
ขึ้นไปเอาอีกที่เหลือคันแบงอะ
บอพอแล้วเมื่อย
<laughs> ไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นไปคืนเอา
โอเคจ้าทุกคนหลังจากที่เราไปตะลุยเก็บเชอรี่แล้วนะคะไก่น้อยขอเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยค่ะ ดูหน้าฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งโดนบังคับมา
สวัสดีค่ะ